けてみろ。絶技。
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับแฟลชประกายแสง NuTTy นะฮะ วันนี้ผมจะมาทำกิจกรรมให้ทุกคนดูนะฮะ นี่ฮะ เป็นการทำตรุษจีนต่อนะฮะ เข้าไปที่ภาพวาดตรุษจีนครับ อ่า นี่ฮะ ภาพวาดตรุษจีนนะฮะ หรือว่าจะเข้ามาจากตรงนี้ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ ไม่ใช่ เช็คชื่อขอพรก็บ้าแล้ว กิจกรรมตรุษจีนอันนี้ฮะ นี่ มันจะมีให้เลือกใช่ไหม เข้ามาที่ภาพวาดตรุษจีนฮะ อันนี้ผมปลดล็อกไปหนึ่งภาพแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับว่าทำยังไงนะครับ เอาละครับ สมมุติว่าเรายังไม่เคยลงสีเลย สมมุตินะฮะ ยังไม่เคยลงสีเลย ด้านขวามือนะฮะ คือสีที่เรามีอยู่นะครับ ส่วนด้านล่างก็คือสีที่เราต้องการ ต้องการสำหรับภาพนี้นะ เพราะว่าแต่ละภาพจะต้องการสีไม่เหมือนกันนะครับ ภาพแรกนั้นใช้สีขาวเยอะเป็นพิเศษฮะ ภาพที่สองฮะใช้สีดำเยอะเป็นพิเศษฮะ ภาพที่สามยังไม่รู้นะฮะ เพราะว่าต้องปลดล็อกภาพที่สองให้ได้ก่อน ซึ่งวันนี้ผมจะทำภาพที่สองให้ดูกันนะครับ ซึ่งน่าจะปลดล็อกไม่ครบหรอก เพราะว่ากระป๋องม่วงที่ผมดองไว้มีหนึ่งร้อยหกสิบกระป๋องนะครับ เดี๋ยวจะสอนวิธีดองกระป๋องม่วงให้ทุกคนได้รับรู้กันด้วยนะครับ เอาละ ส่วนภาพวาดนั้นก็คือนี่ฮะ กดไปรับตรงนี้แล้วก็เลือกสี ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไปที่เดียวกันนั่นแหละฮะ ก็คือด่านนี่ฮะ ด่านนี้ผมก็ผ่าน perfect ไปหมดแล้วครับ วิธีผ่าน perfect นั่นก็คือต้องปล่อย auto แล้วก็กดข้ามเลยก็ได้ ให้มันไม่มีใครตาย เราไม่ต้องกดมือนะฮะ ถ้ากดมือมันจะไม่ผ่าน perfect นะครับ โอเค ผมผ่าน perfect หมดแล้วสามารถหมัดหมัดผ่านรวดเร็วได้นะครับนี่ฮะ ก็จะเลือกได้ว่าเราต้องการสีไหนนะ ส่วนใหญ่จะเป็นสีดำแล้วก็แฟลชประกายแสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็โซนิกสีฟ้าครับ แล้วก็ปู่บอมสีขาวครับ ซึ่งภาพแรกจะใช้ปู่บอมเยอะนะครับ ฟางเป็นพิเศษ เราจะกดผ่านอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ซึ่งภาพที่สองนั้นผมขาดภาพอะไร ผมขาดสีอะไร ผมขาดสีดำเยอะ แต่สีดำมัน drop ทุกอันอยู่แล้วฮะ ผมจะเน้นที่พวกสีแดง สีเหลือง สีฟ้า สีขาวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราขาดสีฟ้าสีเหลืองเยอะนะครับ ผมก็จะไปฟาร์มสีฟ้าสีเหลืองนะ ไป ไปรับสีเหลืองกดไปสู่ แล้วก็หมัดผ่านรวดเร็วใส่สีเหลืองก่อนครับ สีเหลืองก็คือแฟลชประกายแสงครับ กดไปปึ๊บ เรียบร้อยครับ มันก็จะหักกระป๋องม่วงไปนะครับ เสร็จแล้วเราไปกดสีฟ้าโซนิคครับ กดไปครับปึ๊บ มันก็หักกระป๋องม่วงไป อ่ะทีนี้เราจะไปละเลงสีกันนะครับ วิธีละเลงสีฮะ กดไปที่รูปภาพที่ต้องการครับ แล้วก็กดทาสีทั้งหมดครับ ที่อยู่ข้างล่างตรงขวามือนะครับ กดได้เลยครับ โปก แล้วมันจะระบายสีให้ปึ๊บ นี่ฮะ เราก็ได้ของรางวัลมา อ่า ของรางวัลก็ดูได้ตามนี้เลยครับ ซึ่งภาพที่สองนั้นมันมีตั๋วดำอัญเชิญเฉพาะกับตั๋วอาวุธ ซึ่งน่าสนใจมาก คือผมอยากได้สองอันนี้นะ ก็เลยจะมาระบายภาพเหล่านี้ ใช่ครับ ผมว่าภาพสามภาพสี่ก็น่าจะมีเหมือนกันนะครับ ตั๋วดำ ตั๋วอาวุธมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็เลเวล เลเวลของกิจกรรมนี้ได้อยู่ที่ภาพละ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ก็คือสองเลเวล สองจุดห้า เลเวลนะครับ ก็คือถ้าได้สองภาพก็จะได้ กี่เวล ห้าเวลครับ ห้าเวลนะครับ ทำหมด ทำทั้งหมดนี้ก็จะได้ สิบเวลนะครับ แล้วก็โบนัสประจำปีก็จะได้อีกสามเวลนะครับ รวมกันเป็น สิบสาม เลเวลครับผม อ่ะ เราไปฟาร์มกันต่อฮะ อันนี้ผมขาดสีแดงอีก ห้าสิบ งั้นผมจะไปหาสีแดงนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ไปที่บิตคิงเลยครับ บิตคิงครับ สีแดงกดไปปุ๊บนะ กระป๋องม่วงผมก็จะหมดแล้วนะฮะ โอเค อ่ะ ออกมาก่อนเพื่อละเลงสีครับ ไปครับ ทาสีทั้งหมดปุ๊บ ทาได้แค่อันเดียว โปก เรียบร้อยฮะ อ่ะ ขาด สี่สิบ สี่สิบ สามสิบ นะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปสอนวิธีการดองกระป๋องม่วงกันต่อฮะ วิธีดองกระป๋องม่วงนะฮะ ก็คือผมก็ทำภารกิจไปนี่มันจะมีกระป๋องม่วง สิบห้า ใช่ไหม ก็แล้วก็ซื้อฮะ ซื้อ ซื้อกระป๋องม่วงจาก market ทุกวันวันละสองฮะ วันละสองนะ เก้าสิบห้า นี่ ถ้าใครเพชรถึงก็ซื้อได้นะครับ แต่ซื้อวันละสองดีที่สุดครับ ฟาร์ม ฟาร์มไอ้เนี่ย เขาเรียกฟาร์ม ฟาร์มทักษะฮะ ก็ฟาร์มแล้วแต่ แต่ผมฟาร์มยี่สิบสามนะ แต่ว่าถ้าเกิด สายฟรีผมแนะนำว่า ฟาร์มไม่ต้องเยอะฮะ เอาจริงๆถ้าเกิดกิจกรรมมาเน้นกิจกรรมไปก่อน เพราะว่าจะได้ตั๋วดำกับตั๋วอาวุธนะฮะ เออ แล้วตอนที่หมดกิจกรรมอะค่อยไปฟาร์มตรงนั้นนะครับ อันนี้แนะนำส่วนตัว <laughs> นะครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของเกี่ยวกับไซตามะครับ
趣味でヒーローをやっている。
เอานี้พี่ยังไม่กดเลยเนี่ย กด อ่า ไซตามะเนี่ยเราสามารถดองอันนี้ได้ฮะ เดี๋ยวผมบอกให้ดู ดองสำรวจได้ครับ นี่ผมดองมาห้าสิบสี่แล้วครับ จากตอนแรกผมดองมาทั้งเดือนอ่ะ ได้ประมาณสี่ร้อย เบาะแสครับ ได้ประมาณสี่ร้อยนะต่อเดือน ดองไปเรื่อยๆฮะ ดองจนกว่าจะมีกิจกรรม แล้วพอมีกิจกรรมปุ๊บ กดใช้ให้หมดเลยครับ เนี่ย เบาะแสกดสำรวจให้หมดครับ มันจะได้มาเยอะมากๆ นี่ก็เหมือนกันครับ ขุมทรัพย์ครับ ขุมทรัพย์พี่เปิดหมดแล้วนะ เออ ผมเปิดหมดเลย เปิดหมดทุก ทุกกุญแจ ดองไว้ ดองไว้เดือนนึงได้ประ ได้เปิดประมาณเจ็ดครั้งครับ เจ็ดครั้งบวกกับเบาะแสอีกสี่ร้อยกว่าครั้ง เออ ได้กระป๋องม่วงมาเยอะมากครับ
趣味でヒーローを。
วันแรกผมเลยได้ ได้ภาพแรกออกมาเลยนะครับ อ่ะ ก็นี่ก็เป็นแนวทางนะครับสำหรับการทำกิจกรรมลงสีนะครับ ก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ กด Subscribe ให้ผมด้วย เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่งเลเวลตอนนี้ผม หกสิบเจ็ด แล้วนะครับ เออ จะ เจ็ดสิบ แล้วอะ <laughs> เออ ส่วนกิจกรรมอื่นก็ พูก็ง่ายๆนะฮะ ก็แค่ไปจูบพูส่วนอันอื่นบางอันก็จบไปแล้วนะครับ แล้วก็เคยรีวิวอย่างอื่นให้ทุกคนรู้กันแล้วนะครับ ก็สำหรับภาพวาดนี้เพิ่งจะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มารับชม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ลืมบอกไประยะเวลากิจกรรมวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับ กติกาก็อ่านตามนี้ได้นะครับ โอเค